Benz W207 นะครับ รถคันนี้นะครับมีปัญหา รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ กดล็อกกดเปิดได้นะครับ แต่เวลาจะสตาร์ทรถนะครับ เสียบกุญแจ ไปที่เบ้าสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ แล้วเวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังรื้อหาสาเหตุว่ามีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เสียนะครับ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอไฟฟ้า เสียนะครับ ผมได้ทำการถอดล็อกคอไฟฟ้าออกมาจากตัวรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียน ทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบรถแล้วก็ทำการ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ กุญแจบิด on นะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ W207 นะครับ หรือรุ่นอื่นๆ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้นะครับ บิดสตาร์ทเงียบนะครับ บิดรถ on หน้าปัด ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ มีบริการ รื้อถอดแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ 082-616-6655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ